รำลึกถึงพระคุณพระผู้สร้าง ส่องสว่างหนทางการศึกษา สมเด็จพระวันรัตผู้เมตตา โปรดนำพาความรอบรู้สู่นักเรียน แสงสว่างแสงใดในโลกล่า หาเสมอแสงปัญญาการอ่านเขียน พระคุณด้วยสมเด็จนั้นน้อมจำเนียน สถิตเหนือเกศเสียนทุกเพลา ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระวันรัต จุล พรหมคุตโต เป็นชาวจังหวัดตราด เกิดเมื่อวันที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2479 ตรงกับวันขึ้นค่ำหนึ่ง เดือน 11 ปีชวด ณ บ้านเกาะเกต ตำบลชำราก อำเภอเมือง จังหวัดตราด มีนามเดิมว่า จุล พราหมณ์พิทักษ์ โยมบิดาชื่อ จัน พราหมณ์พิทักษ์ โยมมารดาชื่อ เหลย รัตนเสียร เมื่อเยาว์วัยได้รับการศึกษาเบื้องต้น ณ โรงเรียนประชาบาลวัดคีรีวิหาร จบชั้นประถม 4 เมื่อพุทธศักราช 2491 หลังจากจบชั้นประถม 4 ได้ไม่นาน ก็ได้บรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดคีรีวิหาร เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2491 โดยมีพระราชวินัยบัณฑิตเป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่อบวชแล้วได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยอยู่ ณ วัดคีรีวิหารนั้น จนสอบได้นักธรรมชั้นตรี และนักธรรมชั้นโท เมื่อพุทธศักราช 2491 และพุทธศักราช 2492 ตามลำดับ ต่อมาพุทธศักราช 2494 พระอุปัชฌาย์ซึ่งเคยเป็นศิษย์เล่าเรียนอยู่ในสำนักวัดบวรนิเวศวิหาร ได้พามาถวายตัวต่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ เพื่ออยู่ศึกษาเล่าเรียนต่อ ณ วัดบวรนิเวศวิหาร เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้าทรงพระเมตตา รับไว้เป็นนักเรียนในบำรุงของมหามกุฏราชวิทยาลัย ที่เรียกกันว่านักเรียนครู หลังจากนั้นจึงได้ศึกษาเล่าเรียนในสำนักวัดบวรนิเวศวิหาร และสอบได้ประโยคนักธรรมและบาลีชั้นต่างๆ มาโดยลำดับดังนี้ พุทธศักราช 2491 สอบได้นักธรรมชั้นตรีจากสำนักเรียนวัดคีรีวิหาร จังหวัดตราด พุทธศักราช 2492 สอบได้นักธรรมชั้นโท จากสำนักเรียนวัดคีรีวิหาร จังหวัดตราด พุทธศักราช 2595 สอบได้นักธรรมชั้นเอก จากสำนักเรียนวัดบวรนิเวศวิหาร และพุทธศักราช 2515 สอบได้ปริญญาธรรม 9 ประโยค จากสำนักเรียนวัดบวรนิเวศวิหาร ในด้านกรณียกิจของสงฆ์ เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2551 สมเด็จพระวรรณรัตน์ขณะดำรงสมณศักดิ์พระพรหมมุนี ได้ปฏิบัติหน้าที่พระเถระชั้นผู้ใหญ่ นั่งพระเสลี่ยงกลีบบัว หรือพระยานามาศพระนำ และราชรถน้อย หรือรถพระนำ อ่านพระอภิธรรมนำขบวนพระอิสริยยศในการเคลื่อนพระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ จากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทสู่พระเมรุ ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง และวันที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2555 สมเด็จพระวรรณรัตน์ได้ปฏิบัติหน้าที่พระเถระชั้นผู้ใหญ่ นั่งพระเสลี่ยงกลีบบัว และราชรถน้อย อ่านพระอภิธรรม นำขบวนพระอิสริยยศในการเคลื่อนพระศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี จากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทสู่พระเมรุ ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง ในด้านภาระหน้าที่พิเศษ ยากที่จะหาผู้ใดทำหน้าที่นี้ได้ในยุคปัจจุบัน คือ การที่ได้รับมอบหมายจากมหาเถรสมาคมเป็นผู้ตรวจสอบการคำนวณปฏิทินหลวง หรือปฏิทินจันทรคติของไทย และให้ความเห็นก่อนที่จะประกาศใช้ในแต่ละปี นอกจากนี้ยังเดินหมุดและคำนวณปฏิทินปักขคณะสำหรับวันลงอุโบสถให้กับคณะสงฆ์ธรรมยุตด้วย ปัจจุบันท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ได้ดำรงตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร และได้มีเมตตากลับมาพัฒนาถิ่นฐานอันเป็นบ้านเกิดของท่าน ที่ตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดเพื่อนำความเจริญมาสู่ชุมชน ท่านได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในด้านของการพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพเทียบเท่าระดับมาตรฐานสากล โรงเรียนวัดคีรีวิหารจึงได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ให้มีการจัดสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ และอาคารอเนกประสงค์เพื่อทดแทนอาคารเรียนหลังเดิมที่มีสภาพเก่าแก่และทรุดโทรม หลังจากนั้นในปีพุทธศักราช 2554 โรงเรียนได้รับคำสั่งจากราชพัสดุให้รื้อถอนอาคารเรียนเดิมจำนวน3หลัง และอาคารประกอบจำนวน1หลังเพื่อทำการก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ และอาคารอเนกประสงค์ โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองนักเรียนและหน่วยงานภายในชุมชน วันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2555 ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระวันรัต ได้มาเป็นองค์ประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ สร้างอาคารเรียนหลังใหม่และให้ชื่อว่า อาคารสมเด็จพระวันรัต โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดี ต่อมาโรงเรียนวัดคีรีวิหาร จึงได้รับการเปลี่ยนชื่อโรงเรียนใหม่เป็นโรงเรียนวัดคีรีวิหารสมเด็จพระวันรัตอุปถัมภ์ ตามประกาศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด โรงเรียนวัดคีรีวิหารสมเด็จพระวันรัตอุปถัมภ์ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 4 ตำบลชำราก อำเภอเมือง จังหวัดตราด มีเนื้อที่จำนวน 8 ไร่ 3 งาน 99 ตารางวา ก่อตั้งเมื่อวันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2475 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ อาคารเรียนสมเด็จพระวันรัตเป็นอาคารเรียนคอนกรีตเสริมเหล็ก ขนาดความกว้าง 8 เมตร ความยาว 80 เมตร จำนวน 3 ชั้น ประกอบด้วยห้องเรียนจำนวน 9 ห้อง และห้องพิเศษจำนวน 21 ห้อง รวมจำนวน 30 ห้อง ภายในอาคารของโรงเรียนสมเด็จพระวันรัต ประกอบด้วยส่วนของห้องเรียนที่มีการออกแบบให้มีความทันสมัยตามมาตรฐานระดับสากล มีอุปกรณ์และสื่อเทคโนโลยีที่ใช้ในการเรียนการสอน เช่น กระดานอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องฉายโปรเจคเตอร์ เครื่องคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะ พร้อมใช้งานอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ระบบเครื่องเสียง และได้รับการติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยด้วยกล้องวงจรปิด ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ในส่วนของห้องเรียนพิเศษ เช่น ห้องอาเซียนศึกษา เป็นห้องที่มีการติดตั้งสื่อเทคโนโลยีสำหรับใช้ในการสอนเรื่องอาเซียน พร้อมทั้งสามารถใช้งานระบบจอสัมผัสภายในห้อง เพื่อนำเสนอข้อมูลในกลุ่มประเทศอาเซียนทั้ง 10 ประเทศพร้อมกันได้ทันที ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดได้ถูกบรรจุอยู่ในระบบฐานข้อมูลของโรงเรียน ห้องเรียนต่างๆภายในอาคาร สามารถดึงข้อมูลไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้ ห้องสมุด ทางโรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการห้องสมุดมีชีวิตต้นแบบในโรงเรียน ตามแนวทางนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยภายในของห้องสมุดถูกออกแบบให้มีมาตรฐานเทียบเท่ากับห้องสมุดระดับสากล ประกอบด้วยคอมพิวเตอร์และระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สำหรับใช้ในการสืบค้นข้อมูล กระดานอิเล็กทรอนิกส์ และระบบการยืมและคืนแบบออนไลน์ ห้องคอมพิวเตอร์เป็นอีกหนึ่งห้องเรียนพิเศษที่มีความทันสมัย ภายในมีคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะพร้อมอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสำหรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนจำนวน 40 เครื่อง กระดานอิเล็กทรอนิกส์และระบบเครื่องเสียง อาคารอเนกประสงค์เป็นอาคารประกอบที่มีขนาดความกว้าง 25 เมตร ความยาว 50 เมตร พื้นที่ด้านบนของอาคารอเนกประสงค์ถูกออกแบบให้เชื่อมต่อกับอาคารเรียนสมเด็จพระวันรัต สามารถรองรับจำนวนคนได้ 500 คน ภายในประกอบด้วยห้องควบคุมเสียงที่ใช้ระบบควบคุมเสียงแบบรอบทิศทาง และห้องอเนกประสงค์ต่างๆ เพื่อให้เกิดความสวยงามภายในบริเวณโรงเรียน จึงได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบ และมีการอัญเชิญพระพุทธรูปมาประดิษฐานณศาลาพระ เพื่อเป็นที่สักการะบูชา เสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่โรงเรียน ตลอดจนประชาชนทั่วไป ความเมตตาจากท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระวันรัต ได้สร้างโอกาสใหม่ทางการศึกษาให้กับคณะครูและนักเรียน โรงเรียนวัดคีรีวิหาร สมเด็จพระวันรัตอุปถัมภ์ ด้วยแรงศรัทธาจากศิษยานุศิษย์ที่ได้ร่วมการบริจาคทุนทรัพย์ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน และปัจจัยอื่นๆที่สนับสนุน จนทำให้การก่อสร้างอาคารเรียน และอาคารอเนกประสงค์แล้วเสร็จสมบูรณ์ พร้อมที่จะจัดการเรียนการสอนเพื่อก้าวเข้าสู่การเป็น โรงเรียนมาตรฐานสากล